สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะงบไม่เกิน สามแสน บาทเอาไว้ใช้งานอยู่นะคะ นี่คือคลิปที่รวบรวมรถกระบะทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อนะคะ ที่ราคาไม่เกิน สามแสน บาททั้งร้านนะคะ คัดมาให้แบบเน้นๆนะคะ บอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นแน่นอนนะคะ รับรองว่ารับชมคลิปนี้จบแล้วนะคะ เจอรถที่ใช่รถที่ชอบแน่นอนค่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะจะมีกระบะงบไม่เกิน สามแสน บาทคันไหนบ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มกันที่คันแรกเป็นรถกระบะแคปกันก่อนเลย คันนี้เขามาราคาสบายกระเป๋ามากๆ ได้เป็นรถกระบะแคปแบรนด์หลักรุ่น Isuzu นะคะ เป็นรถกระบะขวัญใจใครหลายๆคนเลย สำหรับคันนี้เป็น D-Max เอส แอล เอ็กซ์ สองจุดห้า ปี สองพันแปด มาราคาแค่เพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนค้นของขายของแนะนำคันนี้เลยค่ะคันต่อมาเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเป็นรถมือเดียวไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่น เท่านั้น น่าสนใจมากๆ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด แคปเปิดได้เป็นตัว E ตัวท็อปสุดในรุ่นด้วยนะคะ ออปชั่นรอบคันเขาให้มาจัดเต็มและมาในราคาที่สุดคุ้มด้วยค่ะ กระบะแคปคันที่ สาม มาแรงไม่แพ้กันกับ Ford Ranger Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus สองจุดสอง สองพันสิบแปด ได้เกียร์ธรรมดาหกสปีดด้วยนะคะ แต่งให้ครบๆแล้วพร้อมใช้งานแถมเป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ ตัวสูงเท่ๆไปได้ทุกเส้นทางค่ะ ถัดมาคันที่ สิบ เป็นรถกระบะแคปแบรนด์รองจากค่ายนิสสันนั่นเองค่ะ เป็นรถ King Cab แคปเปิดได้ด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เขาให้แรงม้ามาจุกๆด้วยถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เป็นรถที่ให้แรงม้ามาค่อนข้างเยอะเลยในกลุ่มรถที่มีขนาด ซีซี ใกล้กันค่ะ ออปชั่นเพียบและมาในราคาที่สุดคุ้มเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่คันที่ ห้า เลยนะคะ รถใหม่ปีใหม่มากๆ ไมล์วิ่งแค่เพียง สองหมื่น เท่านั้น น้องๆป้ายแดงเลย สำหรับคันนี้เป็นรถ New Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย King Cab โฉมใหม่ล่าสุดมาสีเทาแลมโบด้วยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะ เท่มากๆเลยค่ะคันนี้ ดูต่อที่คันที่ หก กันเลย กระบะแคปแบรนด์หลักซื้อไปใช้ดูแลง่ายๆกับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก รถ Smart Cab แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกค่ะ ไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่น สวยๆเดิมๆ ใครที่ชอบรถสวยๆเดิมๆ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นกระบะแคปคันสุดท้ายเอาใจวัยรุ่นกับกระบะซิ่ง Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก ที่มาพร้อมของแต่งเพียบรอบคัน พร้อมใช้นะคะ ได้ไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยค่ะ มาดูกระบะตอนเดียวกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลย Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ตัว J ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาแค่ สองแสน นิดๆเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาด้วยนะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการไปเลยค่ะถัดมาตอนเดียวคันนี้มีเพลาลอยเสริมแหนบให้ด้วยเรียบร้อยบรรทุกหนักหลายตันต้องคันนี้เลย All New Isuzu D-Max สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม ที่มาราคาแค่เพียง ส แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดราคาสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ฟรีค่าโอน ภาษี พรบฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างค่ะ ถัดมามาดูตอนเดียวรีโวกันบ้างนะคะ ตอนนี้เหลือจำหน่ายเพียงแค่ สาม คันสุดท้ายเท่านั้น มาสีขาวสวยๆทั้ง สาม คัน และมาราคาเดียวกันทั้ง สาม คัน ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆต่อเดือน เพียงแค่ หกพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นค่ะ สนใจรถยนต์คันไหนนะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูรถชมที่ร้านของเราได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ราคาจับต้องได้ทุกคันแน่นอนค่ะ และมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคันอีกเช่นเคยนะคะ สนใจสอบถามนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอส ไอ ห้าสามแปด เอฟ เอช ที เอ็ม นะคะ หรือว่าต้องการสอบถามด่วนๆนะคะ โทรด่วนเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง นะคะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด หก ค่ะ